มันมีงานวิจัยซึ่งต้องอ้างอิงถึง อันนี้มาจากเยอรมันนะฮะ มีงานวิจัยชิ้นนี้ซึ่งยังไม่ได้ทำ peer review นะว่าแต่น่าอ่านนะฮะ เชื่อว่าภูมิคุ้มกันระดับฝูงชนนั้นใกล้กว่าที่คิดแล้ว แล้วจริงแล้วไวรัสโคโรนาจากหวัดพันธุ์อื่น ก็อาจจะมีผลสร้างภูมิคุ้มกัน ประเด็นนี้น่าสนใจมาก แนะนำให้เข้าไปอ่านเลยนะครับ อันนี้ดึงมาจากเว็บไซต์ reason dot com ชื่อเว็บไซต์มันมันแปลว่าเหตุผลนะฮะ สบคควรจะอ่าน คนซึ่งติดหวัดประเภทอื่น มีแอนติบอดีที่คุ้มกันจากโควิด สิบเก้า หรือเปล่า หรืออาจจะแค่ตรวจแล้ว positive มันมีกรณีซึ่งเคยเป็นหวัดชนิดอื่น ซึ่งเป็นโคโรนาแล้วตรวจโควิดเนี่ยแล้ว positive อันนี้ก็มีนะฮะ บางคนเนี่ยตรวจ positive ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นโควิด สิบเก้า แต่ว่าเป็นโคโรนาสายพันธุ์อื่น อันนี้ก็มีไม่ค่อยมีคนพูดถึง และพูดถึงงานวิจัยอันนี้ลงใน Zero Hedge เว็บไซต์ที่ Google นั้นพยายามที่จะมีปัญหาอยู่เนี่ยนะฮะ Zero Hedge อันนี้รายงานตามข้อเท็จจริงว่างานวิจัยที่มหาวิทยาลัยชั้นนำสแตนฟอร์ดเนี่ยบอกว่าถ้าอายุต่ำกว่า สี่สิบห้า ปีโอกาสตายจากโควิดเนี่ยต่ำมาก มันก็ต่ำมากอะผมก็พูดประเด็นต่างๆ เหล่านี้มาไม่รู้กี่รอบแล้ว หมอยงหมอธีระก็แตะเรื่องนี้บ้างก็ได้นะ คนจะได้เลิกกลัว เด็กไม่เป็นอะไรคนในวัยเจริญพันธุ์ เอาจริง ๆ แล้วถ้าอายุ ห้าสิบ ปีลงมาความเสี่ยงเนี่ยแทบจะไม่มีทุกคนก็รู้ทำไมศบคไม่พูดเรื่องนี้บ้าง คนจะได้เลิกกลัว ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ NBC News สื่อกระแสหลักในสหรัฐอเมริกาเนี่ยดันทำตัวเป็น fake news อย่างที่ประธานาธิบดีกล่าวหา freebeacon dot com รายงานถึงเรื่องนี้ว่ามีหมอคนหนึ่ง คนนี้เป็นหมอจริงๆฮะแล้วเป็น NBC contributor เขารายงานข่าวเสริมให้กับ NBC เวลาจำเป็น คนนี้เขา fake เขาแกล้งฮะแกล้งว่าตนเองเป็นโควิด แล้วเขาสร้างเรื่องขึ้นมา ทั้งๆที่ในภายหลังเนี่ยเขายอมรับว่าเขาตรวจโควิด แล้วเขาไม่มีเชื้อเลย เขาไปตรวจทั้งหมด ห้า ครั้งเนี่ยไม่มีเชื้อเลย negative ทุกครั้ง แต่ว่าเขาสร้างเรื่องขึ้นมาทำเป็นเหมือนนอนในโรงพยาบาล รายงานข่าวเข้า NBC สื่อกระแสหลัก ปั้นเรื่องขึ้นมาว่าขึ้นเครื่องบินแล้วติดเชื้อจากการที่มีน้ำลายจากคนอื่นเนี่ยกระเด็นเข้ามาที่ตาของตนเอง สร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดเป็น fake news ว่าตนเองนั้นมีเชื้อ แล้วเป็นหมอด้วยนะ รายงานเข้า NBC จนคนทั้งประเทศเขาดูข่าวนี้ จนเขาเชื่อว่าติดเชื้อ โอ้โห แล้วเขาบอกด้วยว่าร่างกายเขาแข็งแรง ถึงเวลาเขาโอ้โห สาหัสมาก fake news ทั้งหมดเลยสร้างเรื่องขึ้นมา และ NBC News ก็รายงานไปจนคนกลัว นั่นคือสภาพความเป็นจริงนะฮะ มันเป็นอย่างนี้ฮะ มันมีคนที่ปั่นความกลัวแบบนี้จริง ๆ เพราะฉะนั้นเลิกปั่นความกลัว ที่คนด่ารัฐบาลในวันนี้ก็เพราะว่าคุณปั่นความกลัวจนพอคุณพลาด ที่คุณบอกว่าพลาดแค่นี้เนี่ย คนเขาเลยวิพากษ์วิจารณ์คุณเพราะว่าคุณปั่นให้คนกลัว จนเขาต้องมาวิพากษ์วิจารณ์คุณ เลิกปั่นให้คนกลัว ให้ความจริงจากอีกด้านหนึ่งบ้าง ค่อยๆฟื้นสภาพเศรษฐกิจ คุมพรมแดนให้เป๊ะ แล้วก็คืนเสรีภาพให้กับประชาชนคนไทยและผู้ประกอบการ นั่นคือสิ่งที่ศบคและรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องทำได้แล้ว